อ่ะเฮ้อสวัสดีทุกคนด้วย แล้ววันนี้กูจะมา cast เกม Payday เอออ้าวเฮ้ยมึงไปไหนอะ เอ้ย
ไปเล่น
เอาเฮีย เออ เออมากันแบบรอๆแล้วก็รีบไป โอเค เราก็มาอยู่ในเกม Payday กันนะครับผม แล้วก็ มึงจะปล้นเฮียอะไรกันเนี่ย
คนแบงค์ไง
แบงค์ แบงค์เฮีย แบงค์เฮีย นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีเพื่อนของ
อ้าวไม่ถูกเหรอ
ผมมาเล่นด้วยนะครับผม ชื่อไอโอมสุประชัยนะครับผมมันคิดอะไรมากอ่ะกู ready ไปเลย โอเค
อุ้ย เฮ้ยไม่มีแมปให้ดูด้วยนี่หว่า
อ๋อมีอยู่แล้ว แต่ผมไม่ดูนะครับ ผม ready ไป อ้าว ยังไม่เสร็จเลยเหรอ
เสร็จแล้ว
โอเค โอเคนะ
เราจะไม่สนใจ
โอเคครับ
ดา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 
ดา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  โว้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 ขวางทางขวางทาง อย่าขวางทางกูถ้าเป็นไปได้ โอ้โมมึงมานี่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  มานี่สิเว้ย
แล้วมึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ ตามกูมา โอเค
วางแผนนะอยากวางแผนอะไรอะวางเลยไม่สนใจนะ
อย่าพึ่งสิ เตรียมใส่หน้ากาก เฮ้ยเดี๋ยวมันมี เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน
ดิวอยู่นี่อ้าว
ต้องไปเอาไม้ก่อนไปเอาไม้ก่อน
เดี๋ยวมันต้องใส่หน้ากากก่อนใช่ไหมถึงจะเอาไม้ได้
บ้า ขึ้นไม่ได้เลย ขึ้น รออยู่ตรงสว่านนะเว้ย มึงอะ มึงตามมาทำไมวะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคนี่เขาไปตรงสว่านนะ
เออ ตามมาทำไมเนี่ย โอเค Caching mode ไม่มีอะไร เตรียมตัวไปบู๊ไปทำงาน วันนี้วันเงินเดือนออก โอเค พร้อมยังครับ
พร้อมฮะ
อ่ะงั้นเปิดตัวเลยครับ เปิดตัว
ถ้าเขาที่ติดนี่เลยปะสัญญาณเนี่ย
อย่าเพิ่งครับ
แล้วกดสัญญาณอ่ะ
ไปเปิด drill นะครับไปเอา drill มาก่อนหรือกูแบกก็ได้ มึงคุ้มกันหน้ากู มาครับ มาคุ้มกันหน้าผมครับ เร็วสิครับ มาอยู่หน้าผมเลยครับ
นี่ไง เห็นไหมเนี่ย
กูอยู่นี่ มานี่สิ อยู่นี่
ตรงนี้ไม่มีกล้องเหรอ
ไม่มี มาเร็ว ปลดล็อก
อยู่ไหนเนี่ย
ปลดล็อกสิ โอ้ยช้าจุงเบย เร็วๆสิ
ก็แป๊บนึงซิพี่ก๊อฟอยู่
หอนจะเป็นเพลงนะเนี่ย โอเค
โอเค
ย่องนะครับย่องไว้ก่อน
ตัวเปิดแล้ว
นำสิครับผมไม่มีปืนเก็บเสียง
กากไง ชีวิตคน
เดี๋ยวดูกล้องให้แบบเคลียร์ไหม เคลียร์ เคลียร์เกียร์
อุ้ย
มันสงสัยกู้
อุ้ยอุ้ยอุ ย
เอ้ยมึงไปเปิดตัวเหรอ มันไม่ได้แล้วครับ
ใครเปิดตัวอะไร
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่ได้เปิดตัว ก้ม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  ก้ม ก้มโอ้มันเรียกตำรวจแล้วครับ
ใครเปิดตัววะเนี่ย
ผมไม่รู้ครับผมจะรีบทำงานของผม โอเค drop ใช่ไหม ไปแล้ว โอเค start up เร็วใช้ drill โอเค ใครจะอยู่คุมผมครับ ผมไม่รู้ครับผมออกบูนะ
เอาเดี๋ยวเขาอยู่คุมเดียวเองแล้วกัน
อยู่ตรงนั้นนะเว้ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
เฮ้ยใคร
อะไร
อ๋อยามนี่ว่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับแค่นี้มาแล้วครับแค่นี้มาแล้วครับ แค่นี้มาแล้วครับแค่นี้มา
มาไหนมาบ้าน
ครับอย่ามาบ้านแป้มครับ โหลดแป๊บ เดี๋ยวคุมข้างหลังให้ รอแป๊บ ไปตรวจเส้นทางให้
อุ้ยดีดดีดดีด
โอ้ข้างหลังมา ข้างหลังมาครับ หนึ่งดอกเข้าให้ โอ้ยเชี่ยใครยิงใครยิงใครยิง โอ้ยเฮียเฮียเข้าก่อนเข้าก่อนใครยิงกูวะ เฮ้ย ไม่ดีมั่งไม่ดีมั่งพวกไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี หมวกหลุดไปซะมึงอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรเมื่อเพื่อนอยู่ข้างหลังเราก็ต้องข้างหน้านะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยหวัดดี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 ทักทายแขกหน่อยเฮ้ยเชียร์เชียร์แขกตอบรับดีด้วยกัน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าเจ๋งอ่ะคิดว่าเจ๋งคิดว่าเจ๋งคิดว่าเจ๋ง แหมกูมันยิงกู ก้ม ก้ม ก้มสิเว้ย
ฮะ
ก้มสิ
ก้มอยู่ยังไง
เปล่าสั่งเว้ย มึงหนีเหรอมึงหนีเหรอเดี๋ยวก็ตบแม่งนี่ อู้สวัสดมาครับสวัสดมาสวัสดมา ระวังส้นตีนกันให้ดี สวัสดมาส้นตีนไม่ปลอดภัย
เพลงขึ้นด้วยเว้ย
ระวังไว้สว่านมาสว่านมาสว่านมา ไอ้เหี้ยสว่านสว่านเลยพูดผิด
ไม่มีสักตัวมาที่เขาเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้อย่างกับเกมกีกอกนะเสียงเพลง
โอ้ช่างมันเถอะอย่างนั้น ฝึกไอดอลกันกู ไอดอลกันเป็นคนปล้นธนาคาร โอเค รอแป๊บสิเฮ้ย
โอเคฮะโพลิสมาโพลิสมา
โพลิสมาเหี้ยเลยล่ะ เดี๋ยวกูคุมข้างหลังให้
ไม่มีใครมาแถวเขาเลย
ไม่เดี๋ยวคุมให้ โอเค รอให้ โอเคอยู่ไปชีวิตไร้ค่าไปบู๊ดีกว่า
ไปหาแล้วไปติดระเบิดแถวไหนก็ได้
อู้เหี้ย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 เต็มหน้ากูเลย
เกมมีระเบิดอะติดระเบิดบ้างดิ
เหี้ย ไหนฟ้า มันแค่ระเบิดล่อหมาเข้าใจปะ อุ้ย
อย่างน้อยก็ยังด
เชี่ย สว่านแม่งยืนรอ
ี
ใครมาจอยครับ
โห จอยทำไมฟะ
ใครมาจอยกูฟะ ใครมาจอยเนี่ย โอ้ โอเค โอเดฟยูสตูดิโอ เดี๋ยวปล้นอีกเซฟหนึ่งด้วย โอเค
โอ้อีกแล้ว
ใครจอยวะอยาก
ช่างแม่งเถอะนะ
ไม่ใช่คือ
เนี่ย
ใครจอยกูอยากรู้จริงๆเลย มาไป
โหใครมาบัง
ฮะ บังเหรอ ได้
เอาหน้าดูเลย เฮ้ยกดเอฟ
กดตัวอะไรฮิวเลือดวะ
โอ้คนซ่อมอยู่แล้วก็ไม่บอก
อย่ามาเว้ยอย่ามาอย่ามา วันนี้วันเงินเดือนออกของกูอย่า ยิงตายตายแค่นี้มึงยิงไม่โดนเหรอนะคุณ Ohm Supachai แค่นี้อยู่ตรงหน้ามึงยิงไม่โดนเหรอ
ไม่ได้ยิงฮะ
เดินผ่าน คิวเลือดยังไงครับกูลืม
ใครไว้สัตว์ตาคอนเนี่ยยิงแม่งทิ้งได้ไหมนะ
เอ้ยเหี้ยตบแม่ง
โอ้ยเวล53
ตบแม่งมาเฮฮา
เวล 53กับเวล46
กูเวล4 <laughs> กากดี
กูเวล4กับพวกมึง
โอเค
กากอยู่2ตัว
ครับยังอู้มีเงินมีเงิน โอเค แล้วกูจะคุมกล้องเพื่อ
เต็มที่อะไรเนี่ย
เอาไปคุมกล้องเพื่อ รอไว้หน่อยเดี๋ยวกูไปเอาเงิน ไม่ได้เอาเงินดิ เย้ เฮือก โคม่าได้หาโคม่าโคม่า คุณลุงครับมาช่วยผมหน่อยคุณลุงคุณลุงช่วยผมหน่อยเร็ว
โอ้
กูจะตายห่าแล้ว บ้า
อ้า
โอ้เย่
ล้มเบ
มึงมาช่วยกูยังไงเนี่ยมึงโดนด้วยเนี่ย
ย
เอ้ยยิงไข่แม่ง
ไม่มีบอร์ดก็ดีเงี้ย
เร็ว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 ช่วยกูหน่อยกูจะตายห่าแล้ว กูเลือนลางแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอเคครับดีเป็นคนดีจริงๆครับคนดีศรีระยอง
ฮะ
ดีดี โหลดซะโหลดโหลด
โอ้ โดนอีกแล้วล้มอีกแล้วโอ้ยลูกซองเหรอีลูกซองเหรอลูกซองเหรอ
เด๋ยวกูไปช่วย เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่รอแป๊บรอแป๊บ เฮ้ยกูจะตายห่าแล้วไอ้ห่า เออดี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 
แล้ว
ช่วยกันหลายๆคน เย็ดโอมรีบปล้นเงินแล้วรีบหนี เอาไปให้หมด
เปิดเซฟดีกว่า
สวัสดขวางอยู่ สวัสดขวาง
โอ้ช่างมันเถอะ
สวัสดขวางเลยสวัสดขวางเดี๋ยว ใครจอยวะ
คน
เออกูรู้ว่าคน ไปไปไปเดี๋ยวกูจะลุกคุมหลังให้ อ่ะบอทเป็นคนดีคุมหลังให้เรา โอเค
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเขา
โอเคไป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  คุมหลังคุมหลัง เย่ โอเค จะกลับไปเอาอีกอันหนึ่งไหม เสียดายเงิน ต้องกลับไปเอาเงินเดือนยิ่งน้อยๆอยู่
โอ้ยเมาค้างเมาค้างเมาค้าง
ฮะ คุ้มกันกูด้วยโอมคุ้มกันด่วน คุ้มกันคุ้มกันด่วนกูกาดเลย
เขาก็โดนเล่นอยู่เหมือนกัน
โอเค โอเค เฮือ ช่วยกูด้วย ช่วยกูช่วย Come on แก๊สมาจากไหน กูจะตายหาแล้ว เร็ว เย่เหลือเงินถุงนึงเดี๋ยวกูจัดเอง รอแป๊บโอเค ใครมาจอยกูนังวะ
ไปทอยอีกวะเนี่ย
โอ้ยเซ็ง โอ้ย
นะขัดจังหวะเนาะ
ใครจอยมานักวะ โอ้ย เล่นมั่วกันนิดนึง
เออเออ
1% เร็วสิ
เอาเอาเร็วดิ
เร็วสิเฮ้ย อย่ารีรอ เพียนใครว่าใครเพียน เร็วเร็วเงินอีกกระป๋องนึงเร็วเร็วเร็ว
เออได้แล้วได้แล้ว
ไปไปขึ้น ขึ้นแล้วชิง
ขึ้นรถแล้ว
ชิงชิงชิง taser มาเยดโด
เยส
ปักโฮกินเป็ด โอเค มาดูซิวันนี้เงินเดือนออกกันเท่าไหร่
ได้คนละเท่าไหร่
โอ้แสน
35,000
ไอ้เหี้ย โอเค โอเค เล่นมั่วๆวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ